หาเส้นสีแดง ไป
โอ้ยเลี้ยงจะได้เอาไม่คน เดี๋ยวเรียนนั่งกี่เรียน มาแล้วมาแล้วมาแล้วระวัง เอาผู้เดียว ดึง หลบหลบจะบังเนี่ยผู้นี้จะบัง เร็วกันเร็ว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  บอกไหนล่ะสีเขียว เก่งจังเลยเก่ง
สีเขียวได้ เร็วเร็วเร็ว สีเขียวก็ได้อีก สีเขียวก็ได้อีก
มาตะกี้แล้ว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 เต้าหู้เต้าหู้ เร็ว อย่าบอกอย่าบอกให้ไม่เห็น
ประถมชาย
ที่จะไปที่ไหน
พร้อมนักกีฬาพร้อมค่ะ
เปียโนได้ที่สาม
แต่ละจุดพร้อมไหมครับถ้าพร้อมแล้วยกมือครับแต่ละจุด
พร้อม
วิ่งหาเต้าหู้เลยไม่ต้องรอไปอย่างเร็วเร็วเร็วเต้าหู้วิ่งเต้าหู้วิ่ง
จ้าเร็วจ้าเร็วจ้า บอกว่าไม่ล่มตามมึงนิ่มจ้า
ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะครับที่หนึ่งนะครับคือสีเขียวนะครับที่สองสีแดงนะครับ แดงลูกหนึ่งนะครับสีแดง ถ้าดูไม้สีอย่าสับสนนะครับคนละสีนะครับถึงจะหน้าตาเหมือนกันนะครับแฝดพี่แฝดน้องนะครับอ้ำกับมินนะครับเร็วทั้งคู่นะครับวัดกันไปเลยครับไม้ที่สี่ ไม่รู้ตากับยายจะเชียร์สีไหนนะครับ ตากับยายว่าขอเสมอ ไปแล้วไปแล้วตอนนี้สีแดงนำโล ส่งไม้ที่สามแล้วครับ สีเขียวโชว์สปีริตครับ ตามมาติดๆครับตามมาติดๆ ไม้ที่สี่สีแดงส่งแล้ววิ่งแล้วครับ วิ่งไปแล้วครับ มุ่งหน้าสู่เส้นชัยอย่างเดียว อย่าไปล้มนะครับ ครับสีเขียวตามไปติดๆเข้าเส้นชัยลูกโอเคนะครับสปิริตนักกีฬานะครับ ก็ปรากฏว่าเขียวลู่หนึ่งแดงลู่สองนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว speed ต้นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว สีเขียวส่งไม้แล้วนะครับ สีแดงก็ส่งไม้แล้ว อยู่คู่พี่สูสีอยู่ที่จะมาส่งไม้ครับอยู่ที่จะมาส่งไม้สีแดงเขียวส่งแล้ว สีแดงมี กำลังตามไปติดๆครับ อันนี้สูสีครับสูสีถ้าไม่ลื่นครับถ้าไม่ลื่นสูสี สีเขียวชนะไปนะครับโอ้สีแดงมีปัญหากับการลื่นนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว สูสีครับ ความเร็วนะครับไม่ใช่หุ่นนะครับ ไปแล้วสีแดงส่งไม้แล้วสีเขียวส่งไม้แล้วครับไปแล้วไปแล้วแซนด์วิชแซนด์วิชเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนเพื่อนไปแล้ว ตอนนี้สีแดงกำลังจะส่งมาแล้วสีเขียวรอรับไม้เลยสีแดงมาแล้วไปแล้วไปแล้ว มาแล้วนะครับโฟลี่กับพี่กิ๊กพิงกี้ครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสีแดงจะส่งมาแล้วครับสีแดงส่งมาแล้วไปแล้วสีเขียวรับมาแล้วไปแล้วครับจรวดทางเรียบครับไปแล้วครับจรวดทางเรียบ โอ้โหเรียบร้อยนะครับที่หนึ่งนะครับสีแดงที่สองสีเขียวนะครับ
พยาบาลเล่นตำเลย
500 เมตรไม่พอใจจัด200 เมตรให้ได้นะครับ ไปแล้วครับจรวดทางเรียบ อย่าลื่นครับอย่าลื่นครับ
เร็วๆเบิร์ด เบิร์ดเร็วๆเร็วๆเร็วๆสีแดงสีแดงเร็วๆเร็ว
มีวิ่งแรงแค่ ไปแล้วครับสีแดง มองไปไกลสีแดงสีแดงนะครับ สีเขียวสปีดนักกีฬาครับสปีดนักกีฬา โอ้โหเนี่ยครับเรียกว่าสปีดนักกีฬาครับปรบมือหน่อยครับ เอาผู้หญิง ไปแล้วครับไปแล้วเจ้าแห่งความเร็วผู้ครองหญิง100 เมตรครับนำโด่งครับสีแดงตามด้วยสีเขียวตามไปติดๆครับ อย่าลื่นนะครับอย่าลื่น สปีดนักกีฬาครับเข้าเส้นชัยครับผมสีแดงกำลังไปแล้วครับสีแดงกำลังไป อีกนิดเดียว
สีแดงที่หนึ่งสีเขียวได้ที่สองกับที่สาม
เอาเส้นชัยแล้วปรบมือนะครับ ต้องดูจังหวะส่งไม้ครับผมให้ส่งไม้ก่อนคือเร็วกว่านะครับ พร้อมไหมครับส่งไม้ครับเอานี่แหละครับคู่สูสีตรงนี้นะครับเอาแล้วครับไปแล้ว ยาวไปยาวไป ให้ส่งไม้ก่อนครับสีเขียวส่งไม้แล้วสีแดงส่งไม้ไปแล้วครับคุณแม่น้องโซนิกไปแล้ว สีแดงกำลังตามไปติดๆครับ ไปครับนิดเดียวครับ ดูจังหวะส่งไม้ครับ ทำทางลงไปแน่ก็ได้สีเขียวลัดสนามสีเขียวลัดสนามครับสีเขียวลัดสนาม สีแดงไปแล้วเอาไงกรรมการ กรรมการบอกว่าวอร์มมานะครับ สีเขียวลัดสนามนี่ต้องวิ่งใหม่นะครับเมื่อกี้ครับ ใครวางแผนมาเนาะแบบนี้เนี่ย สงสัยตีลูกไม่ชัดเจนนะครับโทษลูกครับโทษลูก
เขามาแล้ว ไอ้เขาก็เลยไปแต่งหน้าที่นั่นนี่
วอร์มวอร์มวอร์มครับวอร์ม กรรมการวินิจฉัยถือเป็นอันที่สุดครับวอร์ม โอ้ยายดวงเหลือแห้งวะนอกมาเนี่ย รอให้เรียนครับอุบาทเนาะใส่เต็มร้อยเลยเมื่อกี้ โอ้ยายดวงก็เป็นหญิงแกร่งนะครับนี่นะครับคนเล่นกีฬาสุขภาพดีนะครับ งานไหนงานนั้นนะครับเป็น นักกีฬาตัวจริงเลยนะครับ เมื่อกี้วอร์มนะครับทีนี้เอาจริงนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ดูจังหวะส่งไม้นะครับดูจังหวะส่งไม้ นี่ครับทำให้เด็กดูครับรับมาแล้วครับนี่แหละคู่สูสีผมว่า นี่แหละ นี่แหละครับแซงทางโค้งสีเขียวดูจังหวะส่งไม้ครับ เอาแล้วครับนี่ครับไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วครับแม่โซนิกครับเป็นนักกีฬาวิ่งเร็ว เมื่อสมัยเป็นนักเรียนนะครับตอนนี้มาฟื้นอดีตไปแล้วนะครับ เข้าเส้นชัยเลยนะครับวิ่งเลยวิ่งเลยครับด้วยน้ำใจนักกีฬาแซงแล้วครับใกล้จะแซงแล้วใกล้จะแซงแล้วครับ
สปีดนักกีฬาต้องเข้าเส้นชัยนะครับ
ใกล้จะแซงแล้วถึงเส้นชัยถึงเส้นชัย
นักกีฬาต้องเข้าเส้นชัยนะครับ ผู้ชายนะครับผู้ชายมาเลยครับลงสู่ลู่เลยนะครับ ไปแล้วครับไปแล้ว ซอยยิกยิก มาแล้วครับตอนนี้สีเขียวออกนำอยู่นะครับดูจังหวะส่งไม้นะครับสีเขียววิ่งนำหน้ารอไม้นะครับ ไปแล้วสีแดงแล้วมาแล้วนี่เอาไปเล่นไปสีแดงแซงแล้วครับสีแดงแซงแล้ว ดูนี่ไม้สามไปแล้วลงพร้อมกันไปแล้วครับ นี่ของแท้ครับของแท้ มาแล้วดูจังหวะส่งไม้ครับสีเขียวถอยไปแล้วไม้สีแดงส่งไม้แล้วครับไปแล้วครับสีแดงไปแล้วครับ หลวงตาน้องครับน้องกิฟซี่ไปแล้วสปิริตสีเขียววิ่งเต็มที่ครับโอ้โหนี่ครับนักกีฬาตัวอย่างครับขอเสียงปรบมือนะครับสุดยอดนะครับทั้งสีแดงและสีเขียวเลยนะครับ